กราบสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 13 เนาะวันนี้ที่ 13 สิงหานะครับ วันอังคารนะ วันนี้วันอังคารนะครับ 3 ตัวบน 3 ตัวบนทำให้แล้วนะ แบบเดิมสูตรเดิมนะครับ มา 2 ฝั่งในแถวเดียวกันนะ จับชน 2 ฝั่งมาในแถวเดียวกันนะ นี่เลยครับ วันนี้บนนะ 7 จะดับ 10 หน่วยบนนะ ตัดออกนะครับ ตัดออก นี่ตัดออกนะครับ 7 7 นะครับ 7 จะดับออกหมดเลยนะ 7 นะครับ 7 ตัดออกหมดเลยนะไอ้ที่ขีดไว้ นี่ที่ขีดไว้นี่372นี่ก็ ที่ขีดไว้นะ ไม่ชนนะครับ ไม่ชน ไม่ชนนะ ไม่ชน ไม่ชนสองฝั่งนะครับ นี่พูดง่ายๆเนาะ ไม่ชนสองฝั่งนะ ชนแค่ฝั่งเดียวนะครับ นี่ นะครับ นะ ก็2นะ2วันนี้มาครบ10หน่วยบนขาด2กับ9นะขาด2กับ9นี่เบาๆหน่อยนะ8 2 2 8นะครับนะ1 2ด้วย นะครับ4 2ด้วยนะ2 8ด้วยนะนี่ นะครับ นะ เน้นอยู่แค่นี้นะครับ386นะ386 485นะ548แล้วก็536นะครับนี่3ชุดนะครับเอ้ย4ชุดนะ1 2 3 4ชุดนะครับ แล้วก็436อีกชุดหนึ่งเนาะ นะ นี่ครับนี่ก็ได้นะครับ318 416 346นะ542 546นะได้อยู่นะครับนี่ ติด2เบาๆนะครับติด2เบาๆอ๋อ542ติดเนี่ยอ๋อนี่เบาๆนะ542ก็เบาๆ482ก็เบาๆเนาะติดดับนี่ วันนี้ผมร้อยเด่น3 4 5นะครับ3 4 5นะ3 4 5ก็มาดูชุดนี้นิดนึงชุดเบิ้ลหามนะ336นะ337 37ติดดับ10หน่วยนะ338ติดดับบนเลยแหละ38นะ3.7ที่ติดนะ322ได้อยู่ หลักร้อย3 4 5นะครับ332ได้อยู่นะ388ได้นะ633ได้อยู่นะไอ้6ไม่เกี่ยวนี่เพราะว่าหลักร้อยแค่3 4 5เนาะ57ไม่ได้นะครับ522ได้เนาะ446ได้อยู่นะครับ445อยู่ได้อยู่นะครับ1 2 3ตรงนี้อันนี้น่าจะตัดดับไปได้เลยเนาะมันติดดับ3883อยู่นะ2ตัวบนเนาะ2ตัวบน ยังไงครับตัดออกไปแล้วด้วยเนี่ย3883เนาะ ครับ ตัดดับให้ไปแล้ว 13ก็ตามนี้นะ27ก็ไม่ได้ตัดออก37นี่ตัดออกเนาะ7นี่ตัดออกได้เยอะเลยเนี่ยนะครับ นะ ตัดออกได้เยอะเลย นะครับ มามี85มี36เนาะ43 45เนาะ จะเหลือ42ก็ติดดับนะเบาๆนะ10หน่วยติดดับอยู่ นะครับ47 7นี่7นี่ได้หมดเลยนะติดดับได้เยอะเอาเหลือ86เนาะ86 48แล้วก็46นะครับ ตามบอกไปแล้วนะ2ตัวบนเนี่ยตามนั้นเลย นะครับตามนั้นเลยนะ นี่ครับ ชัดๆนะ386เนาะ ก็486 3นี่ครับ1เอาเน้นแค่1 2 3 4เนาะ ก็อันนี้สักชุดหนึ่ง นะครับ นี่ก็ได้นะ ได้แต่พวกที่นี้มันก็ได้อยู่นะที่แต้มสีเนี่ยคือมันชนสองฝั่งนะ แต้มสีเนี่ยชนสองฝั่ง นะครับมันชนสองฝั่งอยู่นะไอ้พวกขีดกากบาทนี่ไม่ชนฝั่งเดียวนะ เนี่ย518อะไรเนี่ยทั้งหมด ไอ้7227นี่คือมันติดดับเนาะเราก็ไม่เอาติดดับ10หน่วยน่าจะเอาอยู่เนาะแล้วก็2ด้วย อีกสูตรหนึ่งมาครบ2ตัวบนขาด9กับ2เนาะ ถูกมาหลายสิบงวดแล้วนะผิดงวดเดียวนะครับ นี่ครับ2นี่เบาๆนะหลักร้อย3 4 5นะครับวันนี้ขอให้คัดถูกเนาะ วันนี้เหมือนงวดที่ผ่านมานะ ถูกโต๊ดคัดถูกโต๊ดอยู่ แต่ชุด200กว่าชุดเต็มเนาะมาตรงๆอยู่แล้วถูก อันนี้ก็มั่นใจอยู่เหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่า ชุดที่ตัดให้นี่มาหรือไม่มานะจะมาหรือไม่มาเนาะแต่ยังไงชุด200กว่าก็ขอให้มาตรงๆแล้วกัน เพราะเขาชอบเพราะว่าเขาชอบกันไง เพราะว่าจัดให้ตรงๆแล้วแล้วก็ไปนั่นกันฮะ200กว่าก็200กว่าบาทตัวละบาทเนาะ กลับอีกนิดหน่อยก็ว่ากันไป นะครับ แต่ผมสนับสนุนกองสลากนะให้ซื้อสลากกินแบ่งกันนะครับเลขท้าย3ตัว2ตัวอะไรก็ว่าไปเนาะ ซื้อสลากแล้วมีโชคแล้วก็รางวัลที่1ถึงที่5ด้วยเนาะ เยอะอยู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม นี่ ต้องเยอะละแค่นี้แหละ นะครับ386 485 548 536 436นะครับ436แล้วก็318 416อีกชุดหนึ่ง เน้นก็มี1 2 3 4 5 6 7จริงๆก็8ชุดแหละนะ จริงก็8ชุดแหละแต่ว่า1 2มันติดดับ10หน่วยเนาะ4 2 5มันติดดับอยู่แล้ว538ที่38 83ติดดับบน2ตัวบนเนาะ25ติดดับตรงๆเลย นะครับ542ได้546ได้ไม่ติดดับนะแต่ชนด้วย แต่เนี่ย528เนี่ยไม่แน่นะ346นี่ก็ได้นะครับผมนี่ ขอให้มาเนาะขอให้มาตรงๆแล้วกัน มาตรงๆตัวกลับก็โอเคเนาะตามนี้เลย วันนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมเฮงๆรวยๆนะ เอาไว้หลังหวยออกก็เจอกันเลยครับนะสูตรไหนเข้าไม่เข้านะครับ ถ้าอยากใครอยากเข้ากลุ่มมาก็เข้ากลุ่มนะขอเข้ากลุ่มได้นะ ทักมาหาแล้วกันเนาะ MahaPho นะครับ ชื่อตามช่อง YouTube เลยเนาะแล้วก็ เพราะว่าที่ในกลุ่มผม จะลงคลิป ไม่ใช่ลงคลิปฮะเลยส่ง ป้อนข้อมูลเรียบร้อยแล้วฮะ เกี่ยวกับอะไรอะไรเรียบร้อยแล้วสูตรดีๆเนาะใครจะเป็นแนวทางได้นะ ใครจะดูเป็นแนวทางได้ก็ขอเข้ากลุ่มได้นะครับ โอเคนะ ตามนี้เลยนะครับผมขอให้โชคดีกันนะครับ หลังเลขออกเจอกันนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ